สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เอ่อ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นคำเตือน หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในเรื่องราวของการลงทุนการเงินอะไรที่สำคัญต่างๆนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกัน เผื่อมีเพื่อนมีแฟนนะคะ มีแบบ ญาติที่แบบมาดูให้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะคะ สิบดาบค่ะ บางคนเหนื่อยกับการทำงานมากเลยเนาะ คือแบบแทบจะไม่มีเวลาพัก ไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลย ทำงานหามรุ่งหามค่ำ เหนื่อยกับการทำงานมากๆเลยนะคะ อยากจะลาออกไปสิบรอบ ไพ่เดทนะคะ จริงๆด้วย อยากจะลาออกเป็นร้อยรอบต่อวันเลย คือแบบไม่อยากอยู่แล้ว เบื่อนะคะ เหนื่อย อะไรก็เรานะคะ ไพ่หกถ้วย อยากจะกลับบ้านนะ อยากจะกลับไปทำธุรกิจส่วนตัว อยากจะพักอะไรประมาณนี้ เออ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะ คิดถึง คิดถึงอดีตที่ ที่เคยสบายมากกว่านี้ <laughs> เออ คือประมาณว่าทำ ทำมากแล้วก็ได้ ได้มากอะไรเงี้ย เออ บางคนทำงานประจำแล้วแบบ ไม่คุ้มค่ากับ กับสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่เสียไปอะค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ อืม นะ บางคนอยากจะเปลี่ยนงานค่ะ มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎบางคนที่ว่างงานนะคะ ก็ เอ่อ ถามว่าคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานไหมเนาะ ถ้าหากว่าคุณว่างงานอยู่นะปัจจุบันนี้นะคะ อ่า ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆจากคนเก่าๆ นึกออกปะ เออ อาจจะมี อาจจะมี เอ่อ บริษัทเก่า เจ้านายเก่า เพื่อนเก่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาแบบ เอ้ย เห็นศักยภาพของคุณแล้วมาชักชวนคุณไปร่วมงานด้วยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือคุณอาจจะ เอ่ อกลับไปทำ ธุรกิจเดิมที่บ้าน ถามว่าที่บ้านคุณมีธุรกิจส่วนตัวของที่บ้านอยู่แล้วคุณอาจจะกลับไปช่วยที่บ้านก็ได้ นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสเนาะสำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะก็เบื่อนะคะอยากจะลาออกเป็นร้อยรอบเลยนะคะอยากจะทำตามใจฝันไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกกดดันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกรู้สึกแบบ ผลตอบแทนที่ได้มามันไม่คุ้มค่าอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะหรือบางคนก็มีเพื่อนเก่ามีเจ้านายเก่ามีบริษัทเก่านะคะองค์กรเดิมที่ชักชวนคุณให้ไปร่วมงานประมาณนี้ก็ได้แต่ถามว่าถ้าหากว่าคุณคุณคุณมีที่ไปอ่ะคุณไปได้คุณเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะว่าไม่รู้สึกว่าที่คุณอยู่อ่ะคุณก็น่าจะแบบทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะก็ลองดูก็ได้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีค่ะตามหน้าไพ่นะคะสำหรับคนที่เป็นเขาเรียกว่าพนักงานเงินเดือนที่ รับราชการนะคะก็มองว่าถ้าคุณอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงคือแบบอยาก อาจจะแบบย้ายกลับไปทำใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่ทำงานเป็นเขาเรียกว่าเจ้านายตัวเองนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจนะเอ่อไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะก็มองว่าอืม คุณอาจจะต้อง เอ่อลองติดต่อ connection เก่าๆนะคะดูนะคะลูกค้าเก่า connection เก่าอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าได้ยอดเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะได้ออเดอร์เพิ่มได้ยอดขายเพิ่มได้ connection เก่าๆที่เคยร่วมงานกันเคยดีลงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะได้ได้ได้รายได้จากคนเก่าๆเดิมๆเพิ่มแล้วก็ลูกค้าเก่าก็มีโอกาสที่จะกลับมาซื้อซ้ำนะคะก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะอืม ประมาณนี้อันนี้ก็คือในเรื่องราวของการงานนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในเดือนมิถุนายนเป็นยังไงนะคะการเงินเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะเอ่อยังคงต้องประคับประคองนะคะไพ่ The Magician ค่ะ อืมก็มองว่าสามารถที่จะประคับประคองได้นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาเป็นไพ่ของการขาดแคลนนะคะอ่า ก็ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะใครที่อยากจะลงทุนนะคะใครที่เป็นเจ้าของกิจการที่ที่ที่มีการหมุนเงินลงทุนอยู่แล้วค่ะคุณต้องวางแผนให้รอบคอบนะคะอืม สิบถ้วยแต่ยังไงก็แล้วแต่การเงินไม่รู้สึกว่าคุณสามารถ handle ได้คุณสามารถที่จะแบบ control ควบคุมประคับประคองได้แต่เพียงแต่ว่าเอ่ออาจจะ อาจจะไม่ได้ หรูหราอู้ฟู่หรือว่าฟุ่มเฟือยอะไรนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็การเงินค่ะอาจจะต้องหมดไปกับ ค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของครอบครัว ในส่วนของบริวารนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องวางแผนการใช้เงิน แบ่งการใช้เงินให้ดี แบ่งรับ แบ่งเก็บ แบ่งจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีๆเนาะ ก็ยังมองว่า อืม มีความ ยังมีความถามว่ามีความมั่นคงไหม ก็ยังมีความมั่นคงอยู่ แต่ก็ไม่อยากจะให้ประมาทนะคะ ก็ยังสามารถที่จะประคับประคองได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ในเดือนนี้นะคะ สำหรับในเรื่องราวของโชคลาภ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ถ้าหากว่าตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มองว่ามันไม่ใช่โชคลาภเกี่ยวกับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือการแบบเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรประมาณนี้เออนะคะ จะเป็นจะโชคลาภตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะ ก็มองว่าเอาอยากจะให้ประคับประคองดีกว่า อย่าเอาไปเสียอะไรกับเรื่องพวกนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่ามันอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย หรืออาจจะเป็นทุกขลาภเลยด้วยซ้ำไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน และก็สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่วิวค่ะ Wheel of Fortune นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนั่นแหละ Hierophant นะคะอืม แต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะ ไพ่หกดาบ บางครั้งไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆ ให้ใจเย็นๆเลยนะคะ ชาวกรกฎ เอ่อ ถ้าหากว่าที่ผ่านมามันแย่เนี่ย ไพ่ Wheel of Fortune กับไพ่พระขึ้นมาเนี่ย ไพ่บอกว่ามันเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ตามสิ่งที่คุณทำมา ถ้าหากว่าในอดีตคุณทำมาแล้วคุณมีความเพียร มีความพยายาม ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ ผลตอบรับนะคะ ตีกลับมาในอนาคต มันจะค่อยๆดีขึ้น สิ่งที่คุณเพียร สิ่งที่คุณพยายาม จะได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณทำอะไรที่มันไม่ดี ปิดบังซ่อนเร้น แอบทำ นู่นนี่นั่นนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พระเจ้าจะลงโทษ <laughs> จะเป็นประมาณนั้นเลยนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมานะ ดังนั้นหมายรู้สึกว่าเวลาคุณจะทำอะไรก็ขอให้รอบคอบ แล้วก็ขอให้คิดเยอะๆนะคะ ขอให้ใจเย็นๆนะ คิดเยอะๆ ทบทวนบ่อยๆ ทบทวนเยอะๆนะคะ ทำ จะทำอะไรก็ขอให้คิดดีๆ ให้วางแผนดีๆนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่อง เอ่อ อะไรก็ตามในชีวิตคุณนะคะ ณ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่ดีนะคะ ในการจัดการแก้ไขปัญหามัน ปัญหาบางอย่างก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมนะคะ ในการแก้ไข แต่ตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ยคุณต้องนิ่งก่อนนะคะ คุณอย่าไปดิ้นรนทำอะไรให้มันมากมาย อยู่นิ่งๆก่อน มีสติกับตัวเองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรที่ผลีผลามลงไป เพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหามากขึ้นต่อมากกว่าเดิมอีก แทนที่จะแก้กลายเป็นผูกปมให้มันแน่นกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพก็จะมี ออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดคอบ่าไหล่หลัง ปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารการกินด้วยนะคะ ท้องเสีย ท้องร่วง ท้องอืด อาหารไม่ย่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพให้ดี แต่มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า ไม่ใช่โรคที่ที่ร้ายแรงอะไร สามารถที่จะดูแลแล้วก็รักษาหายได้ นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการทำบุญนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับ อืม ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ บอกว่าให้สวดมนต์ นะคะ ให้สวดมนต์นะ คือไม่ต้องทำอะไรเลย ให้สวดมนต์ แต่ถ้าหากว่าแบบแถวบ้านคุณนะคะ หรือว่ามีเพื่อนมีคนรู้จักที่เขาจะบวชพระอะไรอย่างเงี้ยอะทำบุญทำบุญบวชพระได้ดีมากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ